ครับก็สวัสดีครับนะ ในเมื่ออยู่ที่บ้านทำอะไรไม่ได้ เราก็ลงมาจัดการทำผ้าตรงครับ ให้พี่สาวเย็บเรียบร้อย ถึงเวลาเป็นฝีเป็นเป็นงานของเราแล้วครับทีนี้ พอ งานอีกคนเสร็จก็เป็นงานของเรานะครับ เมตร นะครับ โอ้แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่ ลืมอุปกรณ์ครับลืม ลืมเข็ม นะครับ เราจึงต้องมาผลิตเข็ม แบบบ้านๆ <laughs> อ่านะครับ ต้องมาผลิตเข็มแบบบ้านๆนี่ มาดูกันว่าทำอย่างไรมาดูกันมาดูกัน <laughs> ขี้เกียจกลับขึ้นไปครับ ว่าอ่า มันเดินยากครับถนนมันเละนะครับ <laughs> เดินยากมันไม่ไหวแล้วถนนมันเละ <laughs> เราก็เลยต้องหาวิธีการที่จะแก้ปัญหากับมันนะ มาดูกันมาดูกัน วิธีการทำเราทำยังไงบ้าง นะก็ทำไปได้แหละสองรูแล้วนะครับ นะ นี่ครับ วิธีการที่เรา จะแก้ปัญหา กับมันนะ อันนี้มันต้องตรงกันเนี่ยถ้าไม่ตรงกันนี่อันตรายนะครับ อ่ะ หนึ่งเมตรถึงเนี่ย ถึงพอดี หนึ่งเมตร อ่ะนี่ครับ เราใช้วิธีการ เสียบเข้าไปครับ เราอยากให้มันแน่นขนาดไหน ก็เสียบเป็นรูเข้าไป แล้วก็ทำให้มันกว้างเอาไว้ มีรูเอาไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ด้าย ที่เราจะเย็บนะครับ เอาไม่ตรงรูเอาไหม ทำไมรูไม่ตรงกัน ต้องตรงกันสิ ถึงจะแย่ได้ เอาไม่ตรงกันจนได้อีก การจับนี่มันต้อง จับให้ตรงนะครับ ถ้าจับไม่ตรงนี่ มันจะแย่มากๆยากมากๆเลยนะครับ สำหรับ ตัวข้างบนกับข้างล่างนะครับ เสือกได้แตกอีกเอาเวรกรรม แย่ไปแย่มาก็จะมีอาการแตก ของเส้นด้ายนะครับ อ่ะทีเนี้ย น่าจะดีกว่าเดิม มีรูเก่าอยู่ไหม น่าเห็นไหมที่มันแย่ยากเพราะมันแตกนี่เองนะครับนะ เห็นไหม แบบบ้านๆมันก็ต้องมีวิธีแก้แบบบ้านๆนะครับ ไม่งั้นจะลำบากตัวเองที่ต้องวิ่งกลับไปกลับมาด้วยอาการของการลืมลืมไอ้นั่นลืมไอ้นี่นะครับ เตรียมพร้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เสร็จไปหนึ่ง ไม่ใช้มีดตัดแล้วทีเนี้ย ใช้มีดขีดตัดดีกว่า สิ่งที่มันยากกว่าเดิมคือเราจะไปตอกตะปูในน้ำเราจะตอกไงครับ หนักกว่าเดิมอีกครับเนี่ย อันนี้คือเป็นเรื่องเล็กๆนะเนี่ย ครับ เรื่องเล็กมากเลยการ เจาะแย่รู ผูกด้ายแค่นี้เองครับ เรื่องเล็กมากนะครับ เรื่องใหญ่ของเราคือการตอกตะปูในน้ำนะครับ โน่นครับ เราจะยุ่งยากขนาดไหนในการที่จะ ตอกตะปูในน้ำนั่นสำคัญยิ่งกว่านี้อีกนะครับ อ่ะพอ พอแล้วมั้งได้อยู่หรอกเหลือฝั่งนี้ สุดท้ายก็ต้องมี ผลได้ผลเสียเกิดขึ้นกันแล้วครับ เอามีตดด้วยขอโทษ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 หนูตดค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัย มันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆโอ้ยตายแล้วเราไม่ไม่ปิดกล้องซะด้วย ใครจะไปรู้ใครจะไปทันเนาะ ว่าการแบบนี้เนี่ย เอ้า ขอโทษขออภัยแล้วกัน <laughs> ขอโทษนะที่หนูตด หนูไม่ได้ตั้งใจนะ มันตดเองค่ะ เอา คนละข้างหรือไงเนี่ย โอ้ใช่จริงด้วย โถ เราจะหารูเดิมเจอไหมเนี่ย ลองดู ลองดูโอ้เจอเฉยเลยครับ อ่ะเป็นไร เจอยิ่งดี ไปไหนแล้ววางไว้ไหนแล้ว เอาเข็มผมให้ไปไหน โอ้ย หลงทางตัวเองจนได้ มาสิ มาสิมาสิครับ ก็จะผูกไปจนกว่ามันจะ ถึงที่สุดน่าจะอีกที่หนึ่งพอนะครับ มันจะได้ง่ายในการตอกเฉยๆนะครับที่ผูกไว้เนี่ย เพราะว่าลงไปน้ำแล้วน้ำมันจะพัดแรงนะครับ น้ำมันจะพัดไหลแรงเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน เราจะเอากันอยู่ไหม ครับ แบบบ้านๆของเราเนี่ยเราจะเอาอยู่ไหม ครับ ไหนละเข็ม นี่นี่เอง ทำเป็นลืมทำเป็นลืมเดี๋ยวเถอะ เอา ถึงไม่เจอรูอีก นี่อะไรกันเนี่ย นี่ล่ะ ว่าจะเจอรูนะครับ ว่าจะเจอรูนะครับ เป็นไงเล่าเจอเข็มแบบบ้านๆฉันเข้าไปเป็นไงเล่า <laughs> อืมครับ ไหนล่ะไฟจุด อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ ด่านแรกของเราในการที่จะ ขุด ในการทำเนาะ มันจะเหลือยาวเท่าไหร่เนี่ย การที่จะเอาขึ้นเนี่ย เหลือไม่สูงเท่าไหร่เลย เอาช่างมัน เอาเชือกวางไว้ไหนล่ะ เอาเอา อย่าหลงอย่าลืมที่อุปกรณ์เรา <laughs> ไปครับไปดูกันครับ ดูกัน เวลาตอกเราต้อง นั่งบังน้ำก่อนนะครับ ถึงจะได้นะครับ ขนาดนี้ก็ยังไม่เห็นเลย เอาจะมองเห็นที่ตอกกันไหมเนี่ย ไม้ไผ่เราอยู่ไหนเนี่ย มา หนึ่งที โอ้สองที เสร็จเป็นหนึ่งดอกครับ <laughs> ดูสิครับ เวลาตอก อย่าคิดว่ามันจะตอกง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องตอกง่ายนะ เราก็ต้องมาเดา ว่า ไม้จะอยู่ตรงไหน ตะปูจะอยู่ตรงไหนนะครับ ตอกนิ้วมือตัวเองไปแล้วสองที อย่าโดนอีกนะ อ่ะ ดอกนี้ โอเค ใช้ได้นะครับ มันต้องอย่างนี้นะครับ การตอกนะครับ เราจะไป สุ่มเจ็ดสุ่มแปดไม่ได้นะครับ อืม อืม แทบจะมองไม่เห็นตะปูนะครับ การที่เราตอกเนี่ย ต้องเดากันอย่างเดียวนะครับ <laughs> ตอนตอกนี่ต้องเดากันอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่า ตอกแบบตุ่มหูตุ่มห้านะครับ โอ้ตรงนี้อีกดอกนึง ลุยกันนะครับ อุ้ย โดนมือ สำเร็จไปหนึ่งอย่าง อ่าครับ ทีนี้เราก็จะดึง ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ เราจะใช้การมัดหรือการตอก แต่ความจริงก็ต้องตอกนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะได้ดันเอาไว้นะครับ ใช้เป็นการตอกนะครับ ตอกประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทำลิ้น ซึ่งก็ต้อง เอามารวมไว้ นี้ หน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวลิ้น เดี๋ยวลิ้นค่อยว่ากันตอกให้ตัวนี้ก่อน หาไม้มาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ข้างนี้เราก็จะ ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมา การตอกก่อนนะครับ หาไม้มาสองท่อนมาตอกตัวนี้นะครับ โอเค หาไม้ก่อนครับหาไม้ก่อน พอก่อน สู้กันต่อ ลืมนะครับลืมตอนไปผูกอันนั้นลืม ลืม <laughs> เพิ่งจะนึกได้ ก็เลยเพิ่งจะมาตอก <laughs> เพิ่งจะมาตั้งนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะครับ อ่ะมา ลุยกันต่อครับ งานที่เราต้องทำ อ่า นี่ไม้เราได้แล้วนะครับ ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา นี่นะครับ ได้มาเราก็จะตอกครับ หาเหลี่ยมไม้ที่มัน เข้ากันก่อนนะครับ ไม้มันโค้ง ไม้มันโค้ง หาเหลี่ยมที่มัน ต่อเข้ากันให้ได้ครับ หาเหลี่ยมต่อเข้ากันไม่ได้มันก็จะยุ่งยากครับ ดอกแรกมันก็จะเป็นเรื่องยากหน่อยครับ การตอกดอกแรก โอ้ยวิ่งไปไหนเล่า โอ้ย ดอกที่สองมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ มันจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ อ่ะ เรียบร้อย คูสี่สองดอก มาฝั่งนี้ครับอาจจะเห็นข้างหลังนะฝั่งนี้ ว่าเสาตรงนี้มันโค้งมานี่นะครับ นี่จะไม้โค้ง โอ้ โอ้ หัวเจ้าของนี่นะโอ้ เอาไม้ตีหัวตัวเองซะแล้วโอ้ หาเหลี่ยมให้มัน โค้งเข้ากันนะเนี่ย เอาเวรกรรมละสิ ตอกมือซ้าย ย้ายมือขวาได้ไงเนี่ย แล้วก็ดันเป็นคนถนัดซ้ายด้วย ซ้ายก็ซ้าย ซ้ายก็สู้ อืม เลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นไงเล่า เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งขั้นตอน ขั้นตอนต่อมาคือการ ทำลิ้นนะครับ ขอวัดดูก่อน คือ ทำลิ้นคือจะให้ลิ้นมันโผล่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้มัน วิ่งขึ้นมาได้นะครับ การวัดลิ้นวัดลิ้น <laughs> น่าจะได้นะเนี่ย ครับ แล้วเราก็จะหาอุปกรณ์มาเย็บนะครับ ไปดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ เย็บลิ้นจะเย็บได้ไหม <laughs> นี่ครับ อ่าเวรกรรม เกงก็เริ่มหลวมแล้วครับเกง เริ่มหลวมแล้วเริ่มหลวมแล้ว ไม่รู้เป็นไร ลงน้ำทีไรเหี่ยวทุกที <laughs> ลงน้ำทีไรเหี่ยวทุกทีนะครับ กันเฉยเลย โอ้ย เจ็บแล้วเดี๋ยว โอเคครับ ได้แล้ว ได้แล้ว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  เรียบร้อยของการทำงานของเราในวันนี้นะครับ อ่ะ ดูครับ ตรงหลีของเรา ดักปลาครับดักปลา ต่อไปเราจะดักปลาจะได้ปลากันไหม ฮะมาดูกันแต่ตอนนี้คงเป็นฝุ่นนะเต็มเลยครับ นี่นะครับวิธีของการที่ เราจะสู้เพื่อให้ได้ปลามาเนาะ เราต้องทำมันไป ใช่ไหมครับไปครับ มีแค่นี้แล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ๊ายบาย